บ่แม่นเฮ็ดเพิ่งเขา
บ้อง
ถึงเขา
เออ
ดูมะนาววันพ่อเส็งใหม่ครับวิดีโอที่เราลบไปแล้ว
พุ่น
นี่รุ่นเล็ก
ไปเบิ่งนี่มันออกดอกก็มีพุ่น
รุ่นเล็ก
เซลคือ
เบิ่งที่ล่ะ ติวไปเรื่อยฝุ่นวางหน่อยบ้วนหน้าหน่อยให้นักคน
อืม
ทหารก็มาได้นี่
อืม
มาสองเทื่อแล้วมาถ่ายรูปถ่าย
โอ
ผม้ ใส่นี่ เป็นโรคเฟสใช้บุญก็เด็ก เขาเบิ่งใช้บุญ
เขาไม่เคยเห็นเลย
นี่เบิ่งที่ล่ะ ก่อนเลย
เขาไม่เคยเห็นผลงานปุ๋ย เต็มที่แล้วเนาะ
หลายพันหนึ่งก็หาเป็น
อืม มีพันเล็กพันใหญ่ นาบ้านพ่อเสียง บ้านพ่อเสียงบ้านสมิง
เรื่องเรื่องหาคู่มือ นี่ว่าพยายามเก่า
เข้ายากเลยครับ เข้ายากเลย เดินยากเลย มีหลายรุ่น มีหลายรุ่น ปลูกใส่ท่อ ปุ๋ยไม่ได้หนีไปไหน เอาดอกด้วย กิ่งกองลงมาเลย เก็บขายทุกวัน สินค้าของเจซี ซื้อกินซื้อใช้ได้กันคืน แถมยังมะนาวดกอีก
เก็บเทือละสามสี่โลห้าโลสิบโลก็มี
เก็บทุกมือเลยบ่ เก็บเก็บเก็บทุกมือบ่ ของซ้าย แต่ละต้นดู ดูแต่ละต้นแต่ละกิ่ง ลูกใหญ่ ผลงานปุ๋ยเจซี เข้าไม่ได้ครับข้างในเข้าไม่ได้เลย กิ่งมันโน้ม หนักลูกมัน ติดเยอะ เต็มเลยครับชั้นล่างชั้นบนมีหมด หล่นซะ ตัวนี้ลูกใหญ่ ใครสนใจแบบนี้
บ่มีบักนาวเออ เออเออเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวออกไป
ใครสนใจแบบนี้
นาวบ่ได้แต่งกิ่งแต่งงามดอก
เอ๊ะใช้ปุ๋ยอะไรขอดูกระสอบปุ๋ยหน่อยมันเป็นยังไง
ผู้แล้วก็สอบปุ๋ยผู้แล้วอยู่หน้าบ้านบ่ติ
หน้าบ้านเหรอ
จ้า
ใส่ปุ๋ยอะไร
ใส่ปุ๋ย
ทำไมมันดกจัง
อะไรอินทรีย์พันธุ์
มีหลายรุ่นด้วยมีดอกมีลูกเล็กลูกใหญ่
มีครบ
ลูกสุก
อย่าง
อินทรีย์พันธุ์แบบไหนไม่เคยเห็น เขาบอกไปดูหน้าบ้านเขา
หนูหนูน่าจะว่าหนูใส่ปุ๋ยตั้งแต่ต้นปีพุ่นได้นี่
อืม
ว่าได้ใส่อีกไหน
อืม
ย่าหนูก็ ปุ๋ยหนูก็บ่ได้ใส่หนูใส่เธอเดียว
อันเนี้ยมันบ่มีบาทดอกจะไปเฮียขันเฮียเขามุนเบิดย่างหนาย่างขาดเบิด
ทำหลายอย่าง ดูปุ๋ย
มาจังไหนค่ำ
ไหนตัว
นี่ได้แล้วนี่
ได้แล้วบ่
ตัว ไหนตัวฉีดตัวฉีดตัวไหนบ้างเอามาดูหน่อย
ตัวฉีด
โอ้
เออมื้ออื่นมื้อแรกนี่ล่ะเอ้ยมื้ออื่นนี่เอ้ยสิใส่เลยจักบาทละนี่
ปุ๋ยตัวนี้เอง
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
สี่พัน
คือบ่ดวงใหญ่ไปใส่แล้ว
ไหนไหนตัวตัวฉีดใช้ตัว
ดวงนั้นมันยังไม่อยู่เฮ็ดเล่า
บ่
ไหนบ้างเอามาดูหน่อย
เสียดายมันเอาดวงเก่าเฮ็ดเอาก็ได้
เออ เออเออเออ
ตัวที่ฉีดใช้ตัวไหน
ตัวฉีดนี่แล้วหนูฉีดตั้งแต่ต้นปีเธอเดียวกับใส่ปุ๋ยเธอเดียวแต่ปุ๋ย
เอาเอามาดูหน่อยมีกี่อย่าง
นี่หนูผมมีแต่ขี้ฝุ่น
เอาเอาเอาออกดู
เดี๋ยว หาฝาเช็ดกับเดี๋ยวเราสิเจนแป๊บนึง
ใส่ออกมาหลายปีแล้วนี่ ใช้ไม่หมดใช้ไม่หมดสักที
เหลืออยู่หน่อยนึงก็ต้องได้ออกมา
โอ้ยชื่ออะไรเนี่ยแบบนี้
มันไก่สิหมดเลยอ่ะ โอ้โหจนว่ามันได้หมดแล้วเว้ย
บวกกันเลย
เออ
ที่ไหน
แล้วสามอย่างตีทบ
อืม อืม
เล่น
สามอย่างบวกกันเลยไหนไหน
จ้ะ
ทำ ทำไมขยันจังกินยาอะไรถึงขยันทำไมทำงานได้ไหนไหนขอดูยาหน่อย
โอ้ วัว แต่ว่ายอมรับว่ากินบ่เมื่อยดีเลย
กินแล้วไม่เหนื่อยเหรอ
เออ
ไหนขอดูหน่อย
นี่หนูกินยา
อะไรขวดสีส้มๆไม่เคยเห็น โอ
กินยานี่บ่เมื่อ้ยกินไม่แห้ง
ยาไปโคไปพร้อม
หน้าใสด้วยนะครับคนนี้
ฮะ แต่ว่าไม่แห้งอีหลียอมรับบ่เมื่อย
อืม
หนูเฮ็ดเวียกได้อีหลี
อืม
โซ่ใส่บ่
แข็งแรงคนนี้แข็งแรง
แบ่งหนึงไปใส่ โอ้ยเงินเปียกพี่จอยก็เป็นหยังดอกเนาะ
โอ้ย
อ่ะขอบคุณครับมื้ออื่นเดี๋ยวสิใส่มันแต่เช้าเลยค่ะ
ถ่ายบ้านพ่อเสียงใหม่กัน
เดี๋ยวมันเบิดเอาไปให้คอยประเทศไทยไป
วิดีโอที่แล้วก็
โอเคโอเค
มาเดี๋ยวไม่ยากดอก
มันลบครับหาไม่เห็น
กิ้ว
ได้ได้ได้มาถ่ายใหม่ สำหรับวันนี้ก็
ถ้ามีหยังเขาไปขอให้มันเบิ่งให้
เออเออเออ
ถ้าใครสนใจนะครับ
โอ้ยมื้ออื่นเดี๋ยวสิได้กี่บ่ยังว่าไปพ่อใหญ่ผลนี่คือกำปั้น
เบอร์ศูนย์เก้าแปดหนึ่งศูนย์สี่สามศูนย์ห้าหนึ่ง
เออกรีด
ไปกี่ได้สิบ
นะครับเป็น
เบิ่ง
ต้น
เบอร์ไลน์
กรีดแกงอิหยังตัวเจ้าซื้อมา
เออ
ซ้ำนะครับศูนย์เก้าแปดหนึ่งศูนย์สี่สามศูนย์ห้า
กรีดเบิ่งก็ฮู้เขาจะไปผลกรีดแล้วก็มาผล
มันเข้าดี
หนึ่งครับ
มีรองมากับ
อยู่
ขอบคุณครับ
ผลตามรองมันนั่นล่ะ